ปี38ปิดทองนะ300แล้วก็ลมดำคุกลัก300แล้วก็แบบโซนเนื้อขาว นะครับ300นะครับแล้วก็ลมดำปิดทอง300อันนี้เนื้อ แก้วจินดามณี300
สวัสดีครับวันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป วัดเครือวัลย์นะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ นะหลังจากลงทางด่วนมาได้ประมาณสัก15 นาทีนะครับเราก็ จะเลี้ยวนะเข้าถนนโพทอง ถนนโพทองนะครับ
300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่
แล้วก็ตรงไปประมาณ300 เมตรด้วยกันนะก็จะถึง วัดเครือวัลย์นะหลวงพ่อแก้ว นะวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะวัตถุมงคล ของทางวัดกันว่าจะเหลือ รุ่นไหนแบบไหนกันบ้างนะครับปี38นี่จะ มี แบบไหนให้เราได้บูชากันบ้างเนาะ นี่ ก็ตรงไปประมาณ300 เมตรนะเข้าซอยเข้าถนนโพทองมานะตรงไปเรื่อยๆเลยนี่ก็จะเจอ ซุ้มประตูวัดนี่ถึงแล้วนะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ นี่นะครับเราเลี้ยวเข้าไปเลยนะนี่ วัดเครือวัลย์นะวัดเครือวัลย์ถึงกันแล้ว เดี๋ยว หาที่จอดรถกันก่อน ที่จอดจุดจอดรถก็จะ อยู่ ตรงข้างโบสถ์นี่เลยนะ นี่นะครับ ถวายสังฆทานนะบูชาวัตถุมงคล ที่กุฏิ หลวงพ่อแก้วนะเดินตรงไปทางด้านนี้เลยนะครับ ก็เรามากันหลายครั้งแล้ว นะครับนะก็วันนี้ก็มีโอกาส มาที่ชลบุรีอีกทีนึงก็แจ้งข่าว FC นะ FC ก็ฝากเช่ามานะครับ นี่ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ นะสุดยอดพระปิดตาทุกท่าน ยินดีต้อนรับนี่กุฏิ หลวงพ่อแก้วนะกุฏิหลวงพ่อแก้ว นี่เลย นี่เข้ามาด้านในตรงนี้นะครับ กุฏิหลวงพ่อแก้วไปเดี๋ยวไปดูวัตถุมงคลกัน ว่าจะมีแบบไหนให้เราได้ดูบ้างเนาะ สำหรับวัตถุมงคลนะครับก็นี่เป็นเนื้อ นะครับ ทองแดงหน้ากากนะครับแล้วก็เป็น โลหะนะครับองค์ละ200ด้วยกันนะนี่ข้างบนเป็นพระปิดตาปี38ปี38แก้วสารพัดนึก นี่อันนี้เป็นพระสมเด็จนะ100บาทนะพระสมเด็จ100บาท ก็เป็นวัตถุมงคลที่ยังมีอยู่นะครับนี่เป็นรูปเหมือน นะปี64นะรูปหล่อ100องค์นะแล้วก็พระปิดตาเนี่ยนะคุกลัก ปิดแผ่นทอง300บาท แล้วก็เป็นโซนเนื้อ ผงเนี่ยนะ300ปิดแผ่นทองอันนี้ก็เป็น แก้วมณีนะครับ7สีนี่สวยๆเลย300บาท ก็เรียกว่าโซนเนื้อโลหะนะ100บาท ปี58นะครับนี่เป็นวัตถุมงคลที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน นะอันนี้ก็ปีลึกเลยปี 2520นะ300บาท นี่ สวยๆอันนี้ปิด ทองนะด้านหน้านะด้านหลังเป็นหลังแบบ300บาทด้วยกัน อันนี้ก็เป็นแบบคุกลัก นะคุกลัก300บาท เป็นปี38นะครับอันนี้ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะปี50นะหลวงพ่อแก้ววัด เครือวัด นะอันนี้แบบเลี่ยมเลย200บาท ราคาก็ไม่แพงนะครับทุกท่านนะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ สามารถไปเช่าหาบูชากันได้อันนี้เป็นเนื้อโลหะ นะ50บาท นะก็จะมีหลายเนื้อเลยนะเงินทองนาค นะนี่สวยๆเลย นะอันนี้ปี56นะ50บาทเหมือนกัน องค์จิ๋วๆนะสวยงาม นี่ด้านบนก็100บาท นะครับปี50ปิดแผ่นทอง นี่ขนาดใหญ่มานิดนึงก็100บาทปี50เหมือนกัน นะก็ได้นำวัตถุมงคล ดีๆนะของวัดเครือวัลย์หลวงพ่อแก้ว นะนำมาฝาก FC กันวันนี้ก็มีโอกาส มาที่ชลบุรี นะชลบุรีก็ได้นำมาฝาก ทุกท่านนะครับ นี่ก็ยังมีให้เช่าหาบูชาอยู่ที่วัดใครที่สนใจนะก็ ไปจังหวัดชลบุรีก็ลองแวะเวียนไปได้นะปิดทอง300บาทด้วยกันนะ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ปี38ปีลึกๆเลยนะ ราคาอันนี้ครอบแก้ว เนี่ยครอบแก้ว200นะ อันนี้ปิดตาองค์ใหญ่เลยนะไม่มีราคาแปะไว้นะครับ อันนี้ก็องค์ละ200บาทนะเป็นโอจัมโบ้เลยนะปี ไม่แน่ใจนะครับปี6น่าจะ64นะ นี่เป็นวัตถุมงคลที่มีอยู่ที่ตู้วัดนะครับ นี่นะครับ FC นะครับหลังจากที่ เรากลับมาจากชลบุรีนะครับผมอันนี้ก็ นำวัตถุมงคลนะที่ได้เช่ามานะครับมาให้ FC ได้ชมกันนะครับนี่นะก็จะมีพระปิดตานะพระปิดตาปี 38นี่พระปิดตาปี 38นะครับเขาก็จะมีทั้งหมด อยู่หลายแบบเหมือนกันนะ นี่นะ ก็จะมีแบบ แก้วมณีเจ็ดสีก็มีนะแบบนี้นะ นี่นะครับ นะเดี๋ยวรีวิวให้ชมที ละองค์นะครับนะนี่ก็เป็นวัตถุมงคลที่FC ได้ฝากเช่ามานะครับผมนี่ก็นำมารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับก็มาดูเลยนะพระปิดตาปี 38นะก็นี่ มีแบบ นี่นะสวยๆนะครับผมนะ นี่ ด้านหน้าปิดทองสวยๆเดี๋ยวด้านหลังเป็นหลัง นี่ หลังแบบ นะครับก็ราคาวัดอยู่300นะครับทุกท่านนะนี่ สวยๆเลยนะครับผมนะก็เป็นวัตถุมงคลที่มีมวลสารเก่านะของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับปี 38แล้วก็นี้ก็ มีเม็ด นะ สวยๆแบบนี้นะครับ มีปิดทองด้วยนะ ก็หลังแบบทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ นี่นะ สวยๆ ก็ เดินทางมานะวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ได้นำวัตถุมงคล มาแบ่งปัน FC นี่ก็เป็นแบบคุกรักนะคุกรักก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ นะตำนาน พระปิดตานี่ต้องหลวงพ่อแก้วเลยนะครับ ขึ้นชื่อนะนี่ หลังแบบ ก็จะมีผงทองติดนิดๆหน่อยๆนะ นี่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ก็เป็นพระปิดตานะก็ เขาจะมีอยู่ประมาณ 4-5 แบบด้วยกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะจำผิดอันนี้แบบ ไม่ติดทองก็มีนะครับแบบไม่ติดทองก็มี เนี่ยอันนี้3แบบนะ แล้วก็ แบบสีดำ สีดำปิดทองก็มีเหมือนกันนะนี่แบบนี้ นี่กุกลัก เนี่ยปิดทอง นี่นะครับแบบปิดทองนะ นี่ก็มีหลากหลายแบบ ให้เราได้เลือกบูชานะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ พระปิดตารุ่นแก้วมณี เจ็ดสีนะ แก้วมณีเจ็ดสีปี38เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวดูข้างในนี่ อันนี้แบบออกแดงทั้งองค์เลย นะแบบแดงทั้งองค์เลย พระปิดตาสวยๆแล้วก็อันนี้ออกแบบ ผสมผสมนะ ก็มี เจ็ดสี นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแบบ ออกเขียวๆนะเขียวๆนะเขียวๆด้านหลังนี่น่าจะไม่มีหลังแบบนะเนี่ย นี่พระปิดตาแบบนี้ มวลสาร นี่นะครับเป็นพระปิดตา ที่เราได้เช่ามาให้ FC นะครับผมนะ นี่ ก็ แบบชุบทองนี่ก็มีหลายองค์เลยนะครับ แบบชุบทองนี่ สวยนะผมว่านะ สวยมากนะครับ แนะนำให้เก็บนะแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็ เป็นแบบ สมเด็จ จตุวรธาตุมงคลแก้วนะ ปี20 ปี20ราคาวัดอยู่ประมาณ300นี่วัดเครือวัลย์ชลบุรีนะครับปี20เนื้อหามวลสารนะโอ้โหปีลึกๆ นะครับด้านหลังก็จะมีแบบพระปิดตานะ วัดเครือวัลย์ นี่ปีลึกๆน่าเก็บนะราคา300 บาท สวยมาก นะครับก็ เป็นพระผงนะพระผง นะครับแล้วก็เป็นสมเด็จ ปกโพ สมเด็จปกโพ นี่ สมเด็จปกโพ วัดเครือวัลย์นะครับ นี่อันนี้องค์ละ100 บาทนะปี35นะ ปี35เป็นปกโพนะ ปีลึกแล้วนะครับ ปี35เลยนะเป็น สมเด็จปกโพ นี่ ที่วัดองค์ละ100 บาท นะครับ ก็ได้นำวัตถุมงคลนะมา ให้ FC ได้ชมนะเผื่อเป็นทางเลือกของใครหลายๆคนที่ ยังมองหาอยู่นะครับสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์แล้วก็มีนี่องค์ละ100 บาท เดี๋ยวนะองค์ละองค์ละ50 บาท องค์ละ50 บาทเนี่ยก็จะมี อยู่ นี่ เดี๋ยวเอานี้ลงมาก่อนนะ นี่ฮะ มีแถวบนเนี่ย นี่องค์ละ50 บาทนะครับ มีอยู่ประมาณ 4 องค์5 องค์ นะ5 องค์6 องค์ด้วยกันนี่องค์ละ50 บาท นะครับมี กล่องประมาณนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับทุกท่านเป็นองค์เล็กๆองค์จิ๋วๆนะ เป็นเนื้อโลหะ นะครับ นี่ หลังแบบนะองค์เล็กๆจิ๋วๆนี่พระปิดตา นะครับนี่ก็น่าจะเป็นทองแดงนะ ครับ แล้วก็เงินทองนาค นี่ เงินทองนาค นะองค์จิ๋วๆองค์เล็กๆองค์ละ50 บาทราคาที่วัดปี64ก็จะมีอยู่ประมาณ4แบบด้วยกัน นะสำหรับ องค์ละ50 บาท นะครับ นี่ ก็ได้เช่ามานะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้นะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับผมก็เอามาตามจำนวนที่ FC ได้สั่งมานะครับผมไม่ได้เอามาเผื่อ นะเพราะว่าทุนทรัพย์ก็น้อยนะเพราะว่าผมบวก กำไรน้อยมากนะครับผมนะ FC ที่เช่าไปก็ น่าจะเข้าใจนะครับ อันนี้ก็แบบ ปิดทองนะองค์เล็กๆองค์ขนาดกลาง น่าจะขนาดกลางนะปี56นี่มีแบบปิดทองแล้วก็ แบบ รมดำปิดทองนะตรง นี่แผ่นหนึ่งเล็กๆนะนี่ นะอันนี้ก็องค์ละ50นะ50เหมือนกัน นะครับ เป็นวัตถุมงคลนะที่ได้นำมา แบ่งปัน FC นะ แล้วก็มีปี50 50ก็จะมี2กล่อง นี่ ปี50นะครับปี50นี่ ปี50นี่ก็ เป็นแบบปิดทองเหมือนกันองค์ละ100นะครับที่วัดองค์ละ100นะสำหรับ ปี50นะแล้วก็ องค์ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะปี50ก็องค์ละ100บาท นี่ นะครับ นี่ก็ เป็นวัตถุมงคลนะ ที่ นำมา ให้ FC ได้ชมกันเนาะนะสำหรับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ นะครับก็เป็นวัตถุมงคลปีลึกๆเลยนะปี38ที่ได้นำมาฝาก FC กันนะ นี่ สำหรับคลิปนี้นะก็พาเที่ยววัดแล้วก็พาชมวัตถุมงคล สวยๆนะครับผมนะ ก็นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมอันนี้ก็ เดี๋ยวจะส่งให้ FC นะครับนะ ทุกท่านที่ฝากเข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่นะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะวันนี้ก็ FC นะฝากเช่ามานะครับก็เดี๋ยว จัดการให้นะครับนี่นะก็ บูชานะครับ พระปิดตานะแล้วก็ หลายๆแบบเลยนะครับที่ไว้บูชานะครับนี่ปี20ก็มีนะปี20นี่นะ นี่นะครับแล้วก็เป็นพวกพระปิดตานะที่เดี๋ยว ถึงที่กรุงเทพเมื่อไหร่เดี๋ยวรีวิวให้ชมนะครับ นี่ นะครับ หลังจากชมวัตถุมงคลนะ ครับก็เดี๋ยวไปชมวิหาร หลวงพ่อแก้วนะบริเวณ ตรงซุ้มประตูด้านหน้านี้เลย ใครที่มาแล้วนะอย่าให้พลาด ก็ต้องมาชมวิหาร หลวงพ่อแก้ว อย่างจุดด้านหน้านี้ ตรงนี้ก็จะมีติดกันหลายวัดเลยนะ วิหารหลวงพ่อแก้ว นี่นะครับ นี่อยู่ บริเวณด้านหน้าเลย นะ ตรงข้ามเป็นวัดนอกนะ เดินข้ามฝั่งไปก็เป็นวัดนอก ตรงนี้ก็จะมีนี่ปี19นะ มีตัวอย่างให้ชมนะครับหลายๆรุ่นเลย หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ หลวงพ่อแก้วตรงนี้ อันนี้ก็เป็นคาถาหลวงพ่อแก้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกมานอกวัดกันนิดหนึ่ง ด้านโน้นเป็นวัดนอกนะครับไม่แน่ใจว่า มีวัตถุมงคลให้เราได้ชมหรือเปล่าแต่มาหลายครั้งเหมือนจะมีนะแต่มี น้อยมากนะครับทุกท่านสำหรับวัดนอกเนาะ เพราะว่าพระค่อนข้างจะหายากแล้ว นี่เดินข้ามถนนมาเลย เป็นวัดนอก วัดเครือวันจะอยู่ตรงนี้ นี่วัดเครือวันอยู่ตรงข้ามนู้นเลยนะวัดเครือวัน ครับ วัดนอกนะ นี่วัดนอก เดี๋ยวเข้าไปดูภายในวัดกันนะครับ จุดบูชาวัตถุมงคลเนี่ยตอนแรก สามารถเช่าได้ตรงนี้นะแต่ไม่แน่ใจว่า ยังมีให้เช่าอยู่หรือเปล่า นี่ด้านใน บริเวณด้านใน โน่น นี่ เนี่ยตัววัตถุมงคลนะเหลือค่อนข้างน้อยแล้ว นะครับเหลือค่อนข้างน้อยนะ ก็อาจจะเข้าไปดูไม่ได้ <laughs> นะเขาล็อกไว้นะครับอ่ะก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกท่านนะ สำหรับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์วันนี้ก็พาชมบรรยากาศกันนะครับ